บ่ได้บ่ท้าบ่ได้บ่ได้บ่ได้ คอนกลุ่มๆทุกคน
หา เอาไปข้างหน้าหรือไปข้างหลัง
จังว่า โอ้กำลังเดินทางไปบ้านน้องโบทุกคนเลย <laughs> เส้นทางขาดนะสบายดีบ่ทา
โดยสมัยดีครับ
โดยมากับสาวบุญทุกคนเลยผู้
ไปบ่ได้ซ้ำ
อ่า เฮ็ดได้ได้บาทนี่ โอ้ตีนตีนนานๆสูงตึงยงอยู่ทุกคนเลย เฮ้ย ยังนังเสงอยู่นี่ โอ้สบายดีเด้อทางไหน เออใจคนละพังทาง <laughs> จังว่านี่แหละสาวบุญเอ้ยโอ้ยว่ะ ก้าว่าสิบ่ไปเลยทุกคนเลยเนาะโดด มาโดดโอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่าทาพนันลองเบิ่ง อ่าเห็นได้บ่ทา
เอากินมาใส่ตีมันสมุกเลย
อืมสิรอดอยู่บ่บ่ทาถอยขึ้นไปยังบ่ทา
ขึ้นได้ก่อนจะจับขึ้นนะ
กลับคืนเนาะ โอ้อ่ะอ่ะ กลับคืนกลับคืนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs>
จับขึ้น โอ้ย
ไปบอกบอกว่าท่านแน่ตอนนั้นว่าสิบ่ไปแล้วทุกคนเลยเนาะแต่ก็ลองเบิ่ง
ทางอะ ไปบ่ได้แล้ว
ถ้ารอรอขี่รถจักรมาบ่ถาเลย
โดย
อ่า ผู้ว่าสิไปได้หรือบ่และนี่
เนาะสมมุติ
<laughs> ฮะ
เป็นตลอดอยู่บ่ได้นี่
บ่รอดเฮาก็ได้ชุกนะเฮาสองคน <laughs>
ลุกเพื่อนได้ไง
เจอหนึ่ง
เพื่อสองแล้วบัดนี้
รอบสองอ่าจักรอบสามนี่เป็นยังจังมือ
จังว่าโอ้ยไปบ่ได้ก็มีแต่กลับคืนเลย
ไม่กลับคืนให้แน่สาวบุญเลย โอ้
อันตรายพี่น้อง
ยพังเชื่อสาวบุญก็ดีเด้เนาะ
เพิ่นยังว่าลบคืนนะว่าเว้าถ้าเพิ่นเพิ่นว่าอยากอยากลองว่าซั่น
เลย อ่าลองเบิ่งลองเบิ่งโอ้เนาะแบบต้องมารถจักรเท่านั้นจังมาได้อันนี้
เลยพ้อของดีเลย
มารถนี่มาบ่ได้ทุกคนเลย แบบทางนะคะมันมันลุบลงเฮเนาะเพราะว่าเส้นทางฟ้าลมฝนตกนี่น้ำมันเซาะเจือนเข้ามาเต็มหมดละ เบิ่งก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสิมาได้บ่ จังไดบาดนี่ สิได้บ่ เบิ่งได้บ่คะ โอ้บ่ได้ซ้ำไปจักอันนี้ ต้องใช้ทางหลังลองเบิ่งดูค่ะ
แม่นแล้วเพิ่นว่า
มันมาถึงดิ
ดินบ่ดิน สิได้อยู่บ่บัดนี้
โอ้ยขอยว่าอยู่บ่ได้ดอกบัดนี้ แมคโครเท่านั้นแล้ว ฟอร์ดเท่านั้นแหละสาวบุญเอ้ยมาดึงขึ้นจังได้
เจ้าบ่กั้งคันจ้องเจ้าบ่เปียกว่าสมุก
เปียกหั้นแหล้วเบิ่งก่อนเด้อสาวไปเอาคันจ้องก่อน
โทรศัพท์เจ้าและเจ้าใครอยู่
<laughs> โดย
ไปว่า
<laughs> โดยเอาบาทาเอาคันจ้องออกมาให้ข่อยหน่อยกว่าซะ
สาวกันจ้องให้อันผู้สาวเจ้าได้เด้อค่ะ
<laughs> โทรศัพท์เนาะทุกคนเลย โอ้ยปวดกระบะปวดปวดขมับอีกแล้วบาดนี้ <laughs> อ่าทุกคนเลย
เปิดหัวหน้าจอ
<laughs> โอ้บ่าวถาเพิ่นกำลังเอาอัน มาคีน บอกแล้วบ่ฟัง ด่วนเนาะทุกคนกำลังว่าสิเดินทางไปบ้านน้องโบ แต่พอที่นี่ก็เส้นทางมัน มันเสาะมันเจือนเนาะมันขาดเข้ามาเบิดเลย ก็คิดว่าสิไปวิทย์เอาพอ ไปแล้วตีนตัวนั้นมันโลมเนาะดินตัวนั้นมันโลมตีนอะข้างนะ ก็เลยเฮ็ดเต็งเยงอยู่ทุกคนเลย โอ้ทางพุ่นก็เกียมมาทางพี่ก็สิเกียมไป ก็สิลบคืนและมุกดาก็สิบ่ไปต่อแล้วเนาะเพราะว่า อ่า เส้นทางมันยาก อืมทุกคนเลย ไปมาทางใดก็ต้องระมัดระวังเนาะทุกคน เพราะว่าต้องมีสติ เพราะว่ายามฟ้าลมฝนตกแล้วก็เส้นทางมันก็สิบ่อำนวยความสะดวกปานใด
ข้อยคิดว่ามันสิไปได้ คือเห็นห้อยมันไปอยู่นะ
ถาม ว่าพอ เออว่ามันไปได้บ่
อยู่ว่า นี่มันเงียงนะสมุก
มันมี ตีนตีนอยู่เทิงพู้น ลองหาแฮงเพิ่นมาสุกนำบ่ได้บ่ อึ๊บอึ๊บ
ร้านที่ดินเป็นพริกเลยได้ป่ะ
<laughs> ออกมาเด้อสาวบุญเจ้า จบเกมแล้วได้อเจ้า
ต้องเดือนหนึ่งก็ได้
<laughs> เออ เอาค่อยๆเด้อบ่าวถาเอ้ยค่อยๆค่อยๆ
หนึ่งสองสาม ตีน
อ๋อต้องต้องหาคนสุกบ่ฮะ
หาเพิ่นมันยุ่งซอยบ่
<laughs> แฮงก็แฮงผู้ชายคนเดียว บ่ทาหาเพิ่นสุกซอยได้บ่ บ่คันมีแฮงสุกเนี่ยจะได้อยู่ได้เนาะสะบุญ โอ้ยางรถบ่ท้าอันตรายได้น่ะ
เป็นจังได
ยางรถลอกพุ่นแล้วพุ่น ภาพก็อยากยืดในทุกคนเลยเนาะเพราะว่ามันบ่มีไม้กันสั่น ตีนนี่มันลม ได้บ่ประถาจังได ขอลองลองขอเหือขอแห้งอ้ายเพิ่นมาเบิ่งบ่ มาสุกซอยกันนี่ ทุกคนได้บาทนี่ ลองเบิ่งอีบาทนี่ตีนข้าละเงิงอยู่ บ่ได้บ่ท้าบ่ได้บ่ได้บ่ได้ คอนกลุ่มๆทุกคน
หา เอาไปข้างหน้าหรือไปข้างหลัง
จังว่า
บ่ท้าจะเสียไปทางหน้าหรือไปทางหลัง
หาแห้งอันซอยกันหลายคนสุกบ่ได้บ่
หามาอยู่ช่วยได้บ่ไอ้ จะเสียไปทางหน้าหรือไปทางหลัง
ตีนรถเจ้ามันมันหากับอันนั้นน่ะมันมันอันนั้นเบิดแล้วมึงเนี่ย ไปหน้าเลยบัดเจ้ามาผัดแห้งหน้ากว่าเก่าได้อค่ะ
เนาะ ถอยหลังดีกว่าข่อยว่า
ว่าสิถอยหลังเราไปถอยหลังมัน
ถอยหลังเลยจังใดก็ เฮาบ่ไปหน้าก็อย่าเพราะว่ากันไปมันมายันคือเก่าเด้บ่ถา
หมดเลยนะยางรถเนาะ
อืม มัน
ไล่
บ่บ่ต้องเอาใส่นะหมากอันนั้นน่ะหมากขี้หินนะ มันนั่นได้เสียอันยางรถแล้ว ดำคือหลืออยู่ทุกคนเลย
อย่างรถเสียบ่แบบนี้
เสียได้บัดนี้
เพราะมันหักเอาดินบ่บัดว่า
อืมมันมันบ่ถึงมัน
อืม
อันนี้ห้ามหลาย
เฮาเสียได้ได้บัด อืม มันบ่บ่ด้านหน้าโกงสิยก เฮ็ดจังได๋บัดนี้ทางก็ขาดคักขาดแน่เนาะ
อ่อนแนวคิดยืมมันนำ
ไปได้ได้บ่ทาบัดนี้
จะยืมแนวกิ๊กเพิ่น
เฮ็ดได้ได้บัดนี้ โอ้
โอ้เอาๆ
แนวกิ๊กหามากิ๊กขึ้นน่ะโดย
สิไปนำเพิ่นบัดนี้ รถจักรไว้สิไปทางไหนบัดนี้
หามอ่อน
อ๋อสิหามแล้วบ่น่ะอันผู้นั้นก็มาหลายคนก็ว่าโยกไปอยู่บ่จักว่าทา
ว้าสิหามทุกคนเลย ลองลองซุกลองเบิ่งดูบ่ถามมาหลายคน
ก็ได้บ่จ๊ะ
ดันทางหน้าไปทางหลังลองเบิ่ง
ไปสสุกแล้วมึงไปสปะ
แนวใดก็ไปทางหลังเด้อบ่ไปทางหน้าเนาะ
โอ้บ่ไปแล้วทางหน้าเนาะ
เพราะว่าขามาเฮายันคือเก่า
นอนบ้านน้องโบแล้วสะบุญเลยเจ้า
โดย
ทำมาง่ายก็
นอนกับพ่อแห้งนะสมุก
อืมจะไปนะ
จักจักมือคนก็ได้
เออ
นี่ไป
พี่น้องก็เคยรู้เคยเห็นก็ได้เนาะ
อืม เพราะว่ามันมีมันมีสิ่งนี้
มีแต่ผู้หญิงยังมากัน
มันน้อยซ้ำบัดนี้ โยกได้บ่ล่ะ
บ่ได้ มันอยู่ก็บ่ขึ้นเนาะ
เนาะต้องคือเว้าหั่นแหละ
บ่ขึ้นเนาะเนาะ
ยกไปหน้าเราบ่
บ่ขึ้นแล้วมันหลุดลงเด้
ไปหาลองเบิ่งเมาะ
ไปหารถเขาเจ้ามาดึงขึ้นบ่
เจอบนหัวทางเขานี่เด้
บ่ได้อ้าย
หัวทางนี่
ถ้ามีแนวคิดก็ขึ้นเนาะเพราะว่า
จะได้บ่ว่าท่า
คิดแล้วเอาขี้ดินใส่ทางนั้นเพราะว่าปีนั้นนี่
หาเขา
ปีนี้มันบ่ตู้ดินเลย
อืม
อ่ะลองลอง
มันตู้ไม่เดียวมันเหี่ยวทางนั้นแต่มันก็เลยอันนั้นบัด
ยางรถไปเบิดเลยทุกคนนะพู บ่ได้เด้อบ่ถาบ่ต้องเอามาขี้หินใส่เด้อบัดนี้
มันเหี่ยวพอมันเหี่ยวพุ่นอันนี้มันบ่จู้ดินมัน
มันไปเบิดแล้วนี่
หามรถเจ้านั่นแหละ หาเข้า
เหยียบรถอ้ายบ่เอาไปซะโคกมาพี่
เลยให้อ้ายไปเข้าไป
ป้าบูไปเลยบ่น่ะ เพิ่นก็สิ
ยืมมาคิดสามมุกเลย
พา ไปเอารถ
สิหามรถจักรบ่บัดนี้
มาลากทุกคนเลย เป็นได้บัดนี้บ่ค่ะ
เฮ็ดจังได๋บัดนี้
ไปตั้ง
โอ้
โอ้
โอ้ โอ้
อ้าต้อง
เดี๋ยวนี้
โอ้โอ้โอ้
อืม
อ้ายเพิ่นก็ซอยเต็มที่พี่
เออ
ๆอ่า
น้องเอ้ย
ขออาสาอ้ายเพิ่นพาไปเอาอันรถมา
เอาบ่ไปบ่
มาสมุก
มาลาก
เขา
อยากไปบ่เนี่ยให้เพิ่นหาเอา
อันนั่นแหละ
ฮะ
มันนั่น
เปิดให้ก่อนอ๋อเปิดพร้อมให้ อืมเข้าไปปก
ต้องหามขวดอีกคนนึง
สบายดีอีหล่ะสบายดีป้าลุงนะลูก <laughs> พากันไปไสนี่ ฮะ
ออกนอก
ออกนอก เอา โอ้คันนั่นกลับเลยทุกคนเลยโอ้ อ่า
ไปสิไหนเนี่ย
เอ้ยสิข่าวบ้านน้องโบ บัดนี้ข่าวบ่ได้เอาบัดนี้เอาไปได้บ่
เออ
เออเอา
เพื่อนสาวโบ
เออ
ขอบใจเด้อ
โดยโดยเอาคอยไปคอยมาเด้อผู้สาวเอ้ย
สบายดีเด้อ เลยสิพากันไปไสล่ะ
ถ้าไปนะ
มาเดินทางปลอดภัยเด้อล่ะ คอยไปคอยมา
เออสบาย
ขับ ซ่าๆอย่าให้ไปแซงเด้อ
<laughs> แซงก่อนรอดคันขาวสีแซงน่ะ <laughs> อ่ะทางนั้นก็ไปคือกันทุกคนเลย เออ